สวัสดีครับพวกน้องปอรายการ PorRoottheGamer TV นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft Server Minecraft Server นะครับผม มาแนะนำตัว คนหนึ่งครับ K K K O P ใครไม่รู้ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวจะคุยนี้หน่อยนะครับ นอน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  เดี๋ยว อ่ะนอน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  เฮ้ย นอนได้แล้วเฟ้ย จะมีคำหยาบหยาบคายไหนก็ขอโทษด้วย
พี่ปอ พี่ปอ ปอ แม่ชอบตู้
What are you?
โอ้ my gosh.
เอาคนต่อนะครับ โอ้ บินได้ด้วยเหรอ ชุดก็ผมครับ ถ่ายจริง ครับผม แต่คราวนี้จะยาวหน่อยนะครับ ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่ม 7 นาที มาถ่าย ถ่ายก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะเฟ้ย เดี๋ยวค่อยดู การกดนี่ยืดยาวมาก โอ้มัน3 นาทีแล้ว เฮ้ย มัน3 นาทีแล้วอะ นอนยัง เฮ้ยขอโทษ ไป ไปครับ ทำงาน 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 ครับผมทำงานตัดต้นไม้ หาทราย เยอะเลยครับผม อันนี้ เดี๋ยวก็ดู ครับผม ตึ๊บ ครับ โอเค ยาวหน่อยก็ช่างครับ ครับผม ผมออกรายการแล้ว เออเออเออไอ้นี่ยังวะ ลืม โอเคครับ ทำงานเปล่าเฟ้ยทำงานเปล่าวะ โอเคฮะ ต่อไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พูดมั่ง พูดนั่ง พูดนั่ง ครับผม ทำงาน เอาไม้ เสร็จ ใคร จะ เอา ไม้ ใครจะเอาไม้ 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 เฮ้ย ได้เหล็กแต่ตอนไหนฟะเนี่ย ทอง ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ มักนี้มันต่อยกันเล่นนะครับเมื่อกี้นะฮะ ดูโน่นฮะ เคเคกับสต็อปอะ เคกับสต็อปนะครับ ไอ้นี่ถูกไอ้นี่กันฮะ ต่อยกันนะฮะ ต่อยกันก็ช่างเถอะครับผม ทำไงได้ เขาอยากต่อยกันเอง ครับบูชากันครับ บูชากันครับ เออโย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 โอ้ เออ บูชากันครับ โอเค โอ้ย เฮ้ย บ้านเปลี่ยนขึ้นไปเยอะเลยนะ แต่ไอ้ตรงนั้นคืออะไรโต๊ะเอนชาร์จ เฮ้ย แล้วพูดมั่งไหมเนี่ย ครับ ผมอยากใครเป็นนะ ครับ ฮะ What are you เลยครับ งงเลย งงนะครับแบบนี้ งงเลยแต่คลิปจะยาวหน่อยก็ช่างครับ งงงอยู่นี่คืออะไร ครับ ขอจบคลิปเพียง นี้ใช่ครับ แล้วนะ บ๊ายบายทุกคนนะครับ